นี่เป็นต้นไผ่ ไผ่ น้ำเต้านะ ถ้าเราปลูกลงกระถางนะนิดเดียว แต่ถ้าเรา ลงดินนะใหญ่แบบนี้เลยค่ะ ใหญ่แบบนี้จริงๆนะ เดี๋ยวจะให้ไปดูใกล้ๆค่ะว่ามันเป็นไม้เศรษฐกิจ เป็นไม้ ที่สามารถทำเงินให้ได้นะคะ เอาเราเข้าไปดูใกล้ๆลักษณะของ ไผ่น้ำเต้า แนะนำให้หากิ่งมาปลูกไว้นะคะ เป็นไม้มงคลนะ เป็นไม้มงคลกับเก็บเงิน เก็บทอง เรียกเงิน เรียกทอง เรียกทรัพย์ เนี่ยมันจะสั้นๆ ป้องสั้นๆ เหมือนน้ำเต้าเนาะ แล้วเราก็เอาไป กิ่งมันไปปักชำขยายเหมือนที่เห็นเมื่อกี้ แล้วเราก็เอาไปใส่กระถาง ใส่กระถางไว้ให้มันสวยๆค่ะ แล้วมันเป็นไม้ แก้อาถรรพ์ แก้เคล็ดที่